เลยเหมือนอยู่ในกอง
ใช่ครับ
เออ
รู้รู้สึกคิดถึงนะฮะเพราะว่าตอนถ่ายพวกเราก็เต็มที่กับการเล่น
นะ
การเล่นบทบาท
อ๋อ
อ๋อ
ที่จะออกมาให้กับทุกคนได้ดูอยู่แล้วนะครับผมพอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพวกเราก็แบบ happy มีความ
เล่น
เล่นบทบาท เล่นเล่นอย่างอื่นได้นะแล้วก็มีความสุขครับ แล้วก็แล้วก็คิดถึงทุกคนครับคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายนะฮะแล้วก็คิดถึง สาวๆทุกคนเพราะเรื่องนี้สาวๆสวยมาก
ฉันเน้นย้ำเลย สาวสวยมาก
นี่ครับใช่คุณพ่อเขาเน้นมากครับว่า ลูกๆของเขาทั้งสามคนสวยมากนะครับ
สวยสมคำล่ำลือ
ผมคำล่ำลือครับใช่
กระแสละครค่ะคุณเจนนี่ค่ะ ออกไปสอง
ค่ะ
อี พี แล้วเนาะแฟนๆก็ชอบโดยเฉพาะแบบกลิ่นอายความเป็นเพลง สำหรับเราเจนนี่เป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ ก็สำหรับเจน ก็ก็ดูแล้วก็เอ้ยละครเรื่องนี้สนุกมากคือตอนที่เราถ่ายแล้วเราตอนอ่านบทอ่ะก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วคือหนูอยากบอกพี่ต่อว่าหนูอยาก